คลิปนี้เรามาศึกษาประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ในเรื่องข้อกฎหมายเกี่ยวกับเช่าทรัพย์กันต่อนะครับ เราเข้ามาที่มาตรานี่ครับ ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มาตรา ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ในเรื่องเกี่ยวกับ เช่าทรัพย์ สัญญาเช่าทรัพย์เนี่ยนะ กฎหมายได้วางกติกาเอาไว้นะก็คือกฎหมายเนี่ยก็คือกฎหมายว่าด้วยเช่าทรัพย์เนี่ยนะ มาตรา ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เนี่ยบัญญัติว่าสัญญาเช่านั้น คำว่าสัญญาเช่านั้นเนี่ยนะสังเกตดูลูกคำนะฮะคือเวลาศึกษากฎหมายอันนี้ผมจะให้ทริคเลยนะฮะ คืออ่านกฎหมายแต่ละแต่ละคำแต่ละคำเนี่ยนะเราจะเราเราจะต้องสังเกตว่าเวลาพูดถึงว่าสัญญาเช่าทรัพย์สัญญาเช่านั้น พอพูดถึงสัญญาเช่านั้นเนี่ยคำว่าเช่านะมันหมายถึงสัญญาเช่าทรัพย์นะไม่ใช่สัญญาเช่าคน <laughs> ไม่ใช่สัญญาคือมันจะเป็นเป็นเป็นสัญญาเช่าสิ่งของอะและอะไรคือสิ่งของบ้างล่ะสิ่งของของมนุษย์อะก็คืออะไรที่ไม่ใช่คนนะนะคือทรัพย์นะและคราวนี้คำว่าสัญญาเช่านั้นเนี่ยนะ เอ่อเราจะสังเกตว่าไม่ได้ระบุว่าเป็นอสังหาริมทรัพย์หรือสังหาริมทรัพย์เลยใช่ไหมเห็นไหมพอเราอ่านอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเรากำหนดได้ว่าโอ๊ยสัญญาเช่าเนี่ยนะมันรวมหมดไงนะแต่ว่าพอมาดูมาตราห้าสี่ศูนย์เนี่ยบอกว่าอันสังหาริมทรัพย์นั้นท่านไม่ให้เช่ากันเกินกว่ากี่ปีเห็นไหมเห็นไหมมีลิมิตของของของจำนวนระยะเวลาเช่าแต่พอมาดูมาตราห้าสี่หนึ่งสัญญาเช่านั้นนี่มันรวมทั้งสองอย่างเลยนะสังหาก็ใช่อสังหาก็ด้วย คือไม่ได้แยกแยะไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะแต่รวมหมดเลยสัญญาเช่านั้นก็หมายถึงสัญญาเช่าทรัพย์ฉบับนั้นเรื่องนั้นหรือไม่ว่าจะเป็นอสังหาหรือสังหาก็แล้วแต่ กฎหมายห้าสี่หนึ่งบัญญัติว่าจะทำ จะทำกันเป็นกำหนดว่าตลอดอายุของผู้ให้เช่าหรือของผู้เช่าก็ให้ทำได้ นี่คือบางคนเนี่ยพออ่านบอกว่าไอ้สัญญาเช่าทรัพย์นั้นเนี่ย นะ กฎหมายกำหนดนะบอกว่าเนี่ยอย่าถ้าเป็นอสังหาอย่าให้เกินสามสิบปีนะ แล้วทำไมมาตรานี้บอกว่าสามารถที่จะกำหนดระยะเวลาเช่าเป็นตลอดอายุ นะตลอดอายุนี่มัน บางบางคนนะนะสมมุติว่าถ้าเกิดผมอายุยี่สิบห้าอย่างเงี้ยสมมุตินะสมมุติว่าอายุยี่สิบห้าผมมีบ้านหลังหนึ่งเนี่ยผมให้เช่าเนี่ยผมบอกว่าผมจะให้เช่าตลอดอายุของผู้เช่า ถ้าเกิดผู้เช่าเนี่ยสมมติว่าผู้เช่าตอนนี้อายุสมมติอะถ้าเกิดเขาห้าสิบปีอย่างเงี้ย นะให้เช่าให้ให้ให้เขาเช่าตั้งแต่อายุห้าสิบปีตลอดอายุของเขาเลยอ่ะเนี่ยกำหนดอย่างนี้เลยทำได้ไหมทำได้สิเห็นไหมเพราะว่ากฎหมายบอกว่า ให้ทำได้เมื่อทำได้ถ้าเกิดผู้เช่าเนี่ยเขาสมมติเขาจะเขาจะตายตอนอายุเท่าไหร่อ่ะสมมติอายุแปดสิบมันก็เกินใช่ไหมมันก็เกินมันก็คือตลอดอายุของเขาอ่ะเนี่ยมาสมมติว่าอ่าห้าสิบเอาเอาสี่สิบดีกว่าเขาตายตอนอายุเก้าสิบก็เท่ากับว่าระยะเวลาเช่าอสังหาริมทรัพย์มันก็จะไปค้านกับมาตราห้าสี่ศูนย์ไหมคำตอบคือไม่เกี่ยวคำว่าทำไมไม่เกี่ยวอ่ะไอ้ที่บอกไม่เกี่ยวคือระยะเวลามันมีสองระยะเวลาครับ ระยะเวลาในการเช่าเนี่ยนะ อ่าถ้าถ้ากำหนดเป็นปีเนี่ยนะก็ไปว่ากันอย่างกรณีของกฎหมายห้าสี่ศูนย์บอกกำหนดเป็นปีนะถ้าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะ ห้ามเกินสามสิบปีเช่าแต่ละครั้งแต่ละครั้งแต่สังหาไม่กำหนดคุณจะเช่าเป็นร้อยปีก็ได้เห็นไหมแต่พอมา ห้าสี่หนึ่ง ห้าสี่หนึ่งบอกว่าสัญญาเช่านั้นไม่ว่าจะเช่าสังหาหรืออสังหาก็แล้วแต่นะ ถ้ากำหนดเวลาเช่าจะให้จะเอามาเอาตัวอายุของคนเช่าหรือคนให้เช่ามาเป็นเกณฑ์ในการ กำหนดระยะเวลาตรงนี้ก็ทำได้ก็แสดงว่าระยะเวลาในการในการเช่าเนี่ยมันมีสองแบบแบบหนึ่งก็คือใช้อายุอ่ะใช้ใช้ระยะเวลาตามปีปฏิทินเป็นตัวกำหนดเห็นไหมพอเราก็แยกแยะได้ละอีกแบบหนึ่งก็คือใช้อายุไขของของของคู่สัญญาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นตัวกำหนดนะหรือทั้งสองฝ่ายก็แล้วแต่นะที่จริงมันมันก็มาเวลาที่กำหนดจริงๆมันอาจจะกำหนดฝ่ายเดียวอะสมมติว่าต้องการให้ผู้เช่าเขาอยู่ตลอดชีวิตอะบ้านหลังเนี้ยนะทำไมถึงต้องให้ผู้เช่าอยู่ตลอดชีวิตล่ะครับก็ว่าเพราะเพราะว่าคนที่เขาเป็นผู้เช่าเราเนี่ยเดิมทีเขาเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ใช่ไหมแต่ก็เขาก็เขาบอกว่าเขาจะยกทรัพย์สินตัวนี้ให้เราไงสมมติเขาเป็นญาติอย่างเงี้ย หรือไม่ญาติหรือเป็นเพื่อนหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยบอกเขาจะยกทรัพย์สินตรงนี้ให้เราอ้าวแล้วเราจะตอบแทนเขาอย่างไงล่ะเราก็บอกอ่ะตอบแทนคุณก็ให้ให้ผมอยู่ตลอดชีวิตซิเห็นไหมให้ผมอยู่ตลอดชีวิตก็คือไปทำสัญญาเช่ากันตลอดชีวิตถามว่าทำได้ไหมก็ตอบก็ทำได้ไงเนี่ยนะก็เท่ากับว่าคนที่เช่าอ่ะก็คือจะจะได้ใช้ทรัพย์นั้นตลอด ตลอดชีวิตเขาเลยอ่ะเขาตายเมื่อไหร่อ่ะนะสัญญาเช่าถึงจะเลิกเห็นไหมเห็นไหมตรงนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้นะสัญญาเช่านั้นจะทำกันเป็นกำหนดว่าตลอดอายุของผู้ให้เช่าหรือผู้เช่าก็ได้ซึ่งตรงนี้มันจริงๆแล้วเรื่องของเช่าเนี่ยมันหมายถึงการใช้สอยทรัพย์สินตรงนั้นเลยนะ มันเป็นสิทธิ์เขาเรียกว่าสิทธิ์สิทธิ์ในการเช่ามันเรียกว่าเป็นสิทธิครอบครองและก็สิทธิในการใช้ประโยชน์ใช้สอยอะ ซึ่งถ้าเกิดคนที่มีสิทธิ์ในการเช่าเนี่ยนะมันก็ไม่ต่างอะไรกับเขาเรียกว่าน้องๆกรรมสิทธิ์เลยนะถ้าพูดถึงเรื่องของทรัพยสิทธิ์ในส่วนของกรรมสิทธิ์เนี่ยคือคนเป็นเจ้าของเนี่ยเขาเป็นเขาเป็นเจ้าของอ่ะเขาสามารถขายทรัพย์สินตรงนั้นได้ใช่ไหมเขาสามารถขายเขาสามารถจำหน่ายนะอ่าสามารถจำหน่ายใช้สอยได้ดอกผลติดตามเอาคืนขัดขวางเนี่ยหกสิทธิ์ของเรื่องของกรรมสิทธิ์เนี่ยคนที่เป็นเจ้าของก็สามารถใช้ใช้สิทธิ์ตรงนี้ได้หมดแต่พอ นะพอมาให้เช่าอย่างเงี้ยคนที่เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์เขาก็มีสิทธิ์ใช้สอยแล้วใช่ไหมใช่ไหมก็ผู้เช่าก็สามารถใช้สอยตรงนั้นได้แล้วก็ใช้ประโยชน์นะอย่างเงี้ยนะมีข้อตกลงใช้ประโยชน์ตรงเนี้ย พันกลายเป็นว่านะใครที่มีทรัพย์สิน ถ้าถ้าเกิดให้เขาเช่าก็ตัวเองก็ไม่ได้ไม่ได้ใช้ทรัพย์สินนั้นนะคนคนที่เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์บางทีก็อาจจะไม่ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะแต่ว่าตัวเองเป็นเจ้าของไงฮะเพราะฉะนั้นความเป็นเจ้าของเนี่ยมันก็สร้างความรู้สึกดีๆให้กับคนเป็นเจ้าของเออฉันเป็นเจ้าของยังไงฉันก็เป็นเจ้าของทรัพย์ตรงนี้นะแต่ว่า คนใช้สอยเป็นใครอ่ะนี่ไงผู้เช่าใช่ไหมหรือถ้าไปดู ทรัพยสิทธิ์ในหมวดของทรัพย์สินเนี่ย นะการให้สิทธิอาศัยคนที่เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์อาจจะให้สิทธิอาศัยสิทธิเก็บกินสิทธิเหนือพื้นดินหรือสิทธิในภาระผูกพันในภาระติดพันในอสังหาริมทรัพย์หรือแม้แต่จะให้ภาระจำยอมนะกับที่ดินแปลงอื่นก็แล้วแต่เนี่ยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะเอาละเราดูประเด็นเรื่องเช่าตรงนี้นะที่ว่าทำไมถึงบอกว่าเหตุผลที่บอกว่าเนี่ยเช่าเนี่ยไม่ว่าเช่าสังหาสังหาก็ตามเนี่ยนะสามารถนะเช่าตลอดอายุของผู้ให้เช่าหรือผู้เช่าก็แล้วแต่ได้ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับเรื่องของระยะเวลานะระยะเวลาที่นับเป็นปีปฏิทินนะแต่อันนี้ระยะเวลาในการเช่ากำหนดเป็นเรื่องของตลอดอายุของผู้ให้เช่าหรือของผู้เช่านี่คือมาตราห้าสี่หนึ่งครับ